อ่ะ เช้าวันนี้มาตลาดน้ำอัมพวากัน ตอนนี้ยังเช้าอยู่ ของยังไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่ใช่เขาเพิ่งบอกมาเขาเพิ่งบอกมา แต่พรุ่งนี้เราก็ค่อยไปซื้อดู แต่ถ้าเจอที่นี่ก็ซื้อเลย
น้ำไหน
ของเซ็นทรัลนะน้ำอะไร ชา
เอา หรือจะซื้อไปเลยก็ได้มั้ย
แล้วเราจะเดินทางนี้ไหมอ่ะ เราก็ต้องเดินออกมาที่รถจอดรถเรา
ข้าวมัน ปลาทูแม่กลอง ล่องเรือไหม
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอะครับ
ไปไหว้พระกันครับไปสิ้นสุดที่ค่ายบางกุ้งอันซีนไทยแลนด์
อ๋อ คนละ50
ทำบุญกันก่อนได้ครับปีใหม่
ใกล้ออกแล้วครับ
ใหญ่ครับ
ไปดูเรือได้เลยครับเรือนั่งก้าวขึ้นก้าวลงง่าย
ใหญ่ทางข้างหน้าก็ได้พี่ดูเรือจากข้างหน้าได้
เรือ
ไม่ถูกท่านเรือออกนะครับอีกไม่กี่ท่านนะครับ
เรือนี้ เรือ
จะจมแม่ไม่น่า
ครับได้ลงเรือได้เลยพี่ยังมีที่นั่ง
ไปไหม
50 บาท
ไม่รู้ไปกินข้าวก่อนไหมเธอหิวข้าวไหม
เนี่ยไปตามวัดก็มีของขายนะพี่ไปมีของกินทานเล่นอะไรเงี้ยทั้งวัดเลยเนี่ยรอบนี้เรือใกล้ออกแล้วพี่ในที่นั่งว่างยังมีอยู่แต่เดินมาดูเรือตรงนี้ก่อนได้ เดี๋ยวครับมีที่นั่งว่างใหญ่ๆตรงนี้เลยครับ
โอเคครับผม
5 วัด5ที่เลยที่เราพาไปกัน พี่มากี่ท่านครับพี่
สี่
4 ท่าน200 บาท
200 200
ผมลงได้เลยครับ
เหยียบข้างเรือเลยเหยียบ
เราจะไปล่องเรือกันนะคะทุกคน เราจะไปล่องเรือไหว้พระ
ยังไม่รู้ไปวัดไหนมั่ง
แต่ป้าหนักป้าจริง
นี่ไปวัดไหนบ้างครับพี่ ไปวัดไหนบ้างครับ
ต้องพูดครับไป
เราไปสิ้นสุดกันที่ค่ายบางกุ้งหัวต้นไม้
แล้วเลย เหลือเยอะ
ไปวัดบางกุ้งเหรอ
สองท่านสามท่านเรือออกเลยนะครับสองท่าน
แม่กับน้องทำอะไรอยู่ กิน